โอเคไหมพี่
ให้เขาดึง
โอเคเย็นน้ำเย็นเลย
เอาเอาเลย
ปลอดภัยแล้วครับปลอดภัยแล้วครับ
โอเค
เกาะเกาะแล้วยื่นมือต่อกันนะจะได้ดึง
ครับดึงดึงกันมา
ดึงดึงตุ้มตุ้มไปก่อนเออ
เออ
ไปจากเรือนะ
พอพอทีละคนทีละคน
เอาทีละคนนะครับ
ขอก่อน
แล้วไต่เชือกมาพี่ไต่เชือกมา
ได้ได้เดี๋ยวระวังระวังไปจักนะครับขึ้นทีละคนขึ้นทีละคน
ทีละคนครับขึ้นตรงกลางๆเลย
รอดแล้วครับรอดแล้วครับใจ
ขอบคุณมากพี่
ทีละคน
ไป
ครับ หนาวมากเลยครับ
ครับ
ถอดเสื้อออกเลยครับถอดเสื้อเสื้อเสื้อ
ช่วยให้ไม่หนาวครับถอดเสื้อ
แล้วแล้วระวังใบจักนะแล้วระวังใบจักนะ
ออกห่างหน่อยครับออกห่าง
ใบจักนะ
ระวังใบจักนะครับ
ได้ได้ไม่เป็นไรเครื่องดับแล้วเครื่องดับแล้ว
แม่มันจะบาด
มันจะบาด
จะไปจีบตัวจีบ
คนไปจักกันเลนด้วยกันเลนคม
พยายามพยายามอุ้มเขาหน่อยเพราะหมดแรงกันทุกคนแล้ว
อ่ะขึ้นไปก่อนพี่
พัน
ข้างในก่อน
พันน้ำในถังก่อนน้ำ
ตะคริวไหม
พยายามวิดน้ำอยู่สี่
เอาตะคริวตะคริวกินใช่ไหม
วิดสู้ดันมาให้มีสัญญาณเนี่ย
ครับครับผม
เป็นชั่วโมงอะชั่วโมงกว่า กลับไปหากันวุ่นหมด เรือ
นะครับก็วิ่งเรือออกไปกันประมาณสี่สิบนาที ไปถึงนู่นก็ประมาณสี่โมง สี่โมงสี่สิบ ก็ไปเจอผู้ประสบภัยลอยคออยู่ครับก็ใส่ชูชีพทั้งหมดแล้วก็ ทำเป็นแพครับจากฝาโพ่เรือทำเป็นแพ จากกระติกฝาถังน้ำ ที่จอดที่ที่ที่เขาทำมา เอาไว้ เพื่อเกาะลอยคอกันอยู่ครับ ก็จากการที่ได้ถามนักท่องเอ่อถามนักท่องเที่ยวแล้วก็ไต่เรือไต่เรือบอกว่าเรือ โดนคลื่นครับแล้วก็แตกแล้วก็หาสาหาหารอยแตกไม่เจอ แล้วก็ปั๊มน้ำเป็นเวลาประมาณสี่ชั่วโมงครับปั๊มจนไดโว่ไหม้ พอไดโว่ไหม้ทุกคนก็ช่วยกันตักน้ำออกแต่ทีนี้ น้ำมันเข้าเยอะกว่าน้ำออกครับตักตักน้ำออกเขาก็พยายามวิ่งเข้าหาที่เรือที่จอดบริเวณนั้นแล้วก็วิ่งวิ่งเข้าหาบริเวณเกาะกูด แต่นี้ก็เรือเรือเรือวันนี้เรือที่ออกไปหาปลาแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าวันนี้มีพายุเข้า ครับก็ ออกไปเจอกันประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่ง ก็มีเฮลิคอปเตอร์มาถึงถึงถึงพอดี ก็ช่วยขึ้นทุกคนปลอดภัยหมดครับ เพราะลอยคออยู่ประมาณชั่วโมงสี่สิบห้าโชคดีที่ตรงนั้นพอมีสัญญาณของ ดี แท็ก ครับเขาก็เลยส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมาได้ ครับ ขอขอย้ำครับไม่ใช่สปีดโบ๊ทที่เป็นสปีดโบ๊ทรับนักท่องเที่ยวมาเกาะกูดนะครับเป็นเรือ นักท่องเที่ยวตกปลาที่เช่ามาจาก น้ำเชี่ยว ตัวเมืองตราดครับ คือเขาไปหมายนอกครับแล้วก็มาเกิดอับปางตรงหน้าเกาะกูด ทุกคนผู้ประกอบการและหน่วยงานทุกภาคส่วนครับ ช่วยกันครับครับขอบคุณครับ